สายรุ้งเกิดจากการหักเหของแสงอาทิตย์ผ่านละอองน้ำในอากาศนั่นเอง
งั้นคราวนี้เราลองมาทดสอบการหักเหของแสงด้วยแสงอาทิตย์จริงๆเลยดีกว่า เราจะหันด้านกว้างของปริซึมขึ้นเพื่อรับแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ
จากนั้นก็เอากระดาษสีขาวเนี่ยมาเป็นฉากรับแสงที่ออกมาจากปริซึม
ต่อไปมาดูการหักเหผ่านน้ำดูบ้าง
สงสัยกันไหมครับว่าทำไมแสงอาทิตย์ที่เป็นสีขาวๆถึงหักเหออกมาเป็นหลายๆสีแบบนี้ได้
แสงอาทิตย์ที่คนเรามองเห็นนั้นเป็นแสงที่ไม่มีสี หรือบางครั้งเรียกกันว่าแสงสีขาว ซึ่งความจริงแล้วแสงสีขาวนี้เกิดจากการรวมตัวกันของแสงหลายสี เมื่อแสงสีขาวนั้นเคลื่อนที่จากอากาศไปสู่ปริซึมหรือน้ำ มันจึงถูกหักเหและแยกออกมาเป็นสีต่างๆมากมายหลายสี โดยสีหลักๆที่ตาของคนเราสามารถมองเห็นได้นั้น แบ่งออกได้เป็นเจ็ดเฉดสีด้วยกัน เรียกว่าสเปกตรัม ประกอบด้วย สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง เราจึงคิดกันว่าสายรุ้งนั้นมีเจ็ดสี ถ้าพูดให้ถูกจริงๆแล้ว สายรุ้งไม่ได้มีเจ็ดสีนะครับ แต่คนเราสามารถแยกความแตกต่างของสายรุ้งได้ชัด แค่เจ็ดสีต่างหาก